โดนดิ เยอะเยอะเยอะโดนจัดโดนจัด เอาดิเอาดิแตกระเบิดแตกระเบิดโอ้โหเยอะจัด แตกระเบิดโอ้โห ระเบิดระเบิด โอ้ระเบิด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 เลยนะคอนโด เยอะจัดอะแล้วดูดไวด้วยนะคอนโดประเด็นอะดูดิเดี๋ยวผมดูนะปึ๊บเห็นปะ มาดิ แตก ระเบิด สวัสดีครับคุณโด ผมเลวัดสุดนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ WarZ BOSSX นะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เป็นแนว MK นะคุณดูเป็นแนว MK นะครับผมแอดมินได้ทำการแจกโปรโมชั่นพันใหม่ให้เล่นแบบฟรีๆอยู่นะตอนนี้นะครับผมโพสตามเลวัดสุดมาเลยนะแอดมินเขาแจกโปรโมชั่นพันเล่นอยู่นะครับผมมา ตอนนี้คือผม stream ไปด้วยนะเล่นไปด้วยนะครับคุณดู คือเซตที่ผมใส่ก็จะเป็นเซต300นะ คือแต่ถ้าโพสตามเลมาแล้วก็คือเอาโปรโมชั่นพันไปเล่นเลย มาครับ ที่ผมตีก็คือเป็นในเกมนะช่องในเกมนะ มาช่วยละ โอ้ยไม่ตาย โอ้เยอะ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 คนดูเยอะเยอะ ช่วยกูดิเฮียยืนทำพ่อมึงไง ไอ้เกมไม่ก็ยืนไม่ดูห้าอะไรเลย ยืนแอบอะยืนแอบอะ แตกหนึ่ง แตกสองดีมาก ไอ้เกมแบบมันชอบเล่นแบบทิ้งนะคนดู สังเกตหลายรอบแล้วมันยิงแล้วมันไม่รักเพื่อนอะเฮียมันปล่อยให้เพื่อนตายผมตีมาหลายเซิร์ฟแล้ว มันปล่อยชอบปล่อยให้เพื่อนตายฮาเนี่ย โดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิ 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 กูเยอะเยอะเยอะหน่วยจัดหน่วยจัด เอาดิเอาดิแตกระเบิดแตกระเบิดโหเยอะจัด แตกระเบิดโอ้โห ระเบิดระเบิด โหระเบิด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 เลยนะคอนโด เดี๋ยวจัดอะแล้วดูดไวด้วยนะคอนโดประเด็นอะดูดิเดี๋ยวผมดูนะปึ๊บเห็นปะ มาดิ แตก ระเบิดระเบิด ระเบิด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  ตามรีมานะคนดูแจกโปรโมชั่นพันนะครับเซิร์ฟนี้แอดมินก็แจกให้เล่นฟรีๆนะ โอ้ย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 เอาแตกไอ้เชี่ย เอาแตกโอ้ไอ้เชี่ย แตกเอาแตกเอาแล้วคนดู แตกเอาแตกเอาเลย มาดิเปิดโผเลยเปิดโผเลย มา ส่วนตัวละครผมไม่รู้นะตัวละครอะไรไม่ใช่ตัวละคร S บวกนะ ตัว300ตัว500มั้งไม่ก็ตัวพันแต่ตัวพันไม่น่าใช่หรอก เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิโอ้ย โอ้ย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 แตก โดนจากไหนยิงวะอ๋อนี่ไงโดนจากข้างหลังยิงมาคนดู มันดีนะ มันไม่ได้แบบถึกเวอร์อะไรขนาดนั้นอ่ะมันถึง MK ถึง MK ถึง MK มันจะยิงช้าแต่มันก็เป็นเปาะใช้ได้นะดูเอาถ้าวัดกันจริงๆแล้วอ่ะ มา ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อ เสียงพัดลมเสียงพัดลมดังไหมถ้าเสียงพัดลมดังขอโทษด้วยนะขอโทษ เชี่ยมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อ มานัวตึกใหม่อ่ะโอ้ย โอ้ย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  มาดิ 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 มาดิมาดิ แตก ดูของไวจัดอ่ะคนดูดูเอา ด้วยปืนอ่ะ ไอ้เชี่ยไอ้โลมาดิ แตกหูระเบิดดูนะคนดูดูประสิทธิภาพการดู1 2 3โหดูดิ ดูดไวจัดโอ้ย ดูจนเทละเหมือนเทละดูเหมือนเทละ มาดูกันข้างบนนะ มาแล้วครับเลวัดสุดมาแล้วดูด้วยคนดี ไอเกมยิงหลังมันเกมยิงหลังมันเกม แตกหูระเบิดจัด ดู
เฮ้ยหันหลังสวนดิ เฮ้ยหันหลังสวนหันหลังสวนเฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
หันห ลังสวนแล้ววะ
เออหันหลังสวนมา เฮ้ยเอา
อย่างหนึ่งหนึ่งก็ไปห้องหนึ่งหนึ่งเอาดิ นี่มันห้อง PVP น้องนี่มันห้อง PVP อย่างหนึ่งหนึ่งก็ไปห้องหนึ่งหนึ่งเอาดิน้อง อย่างหนึ่งก็ไปห้องหนึ่งเอานะครับอย่าลืมนะคนดูตามเลวัดสุดมาได้โปรโมชั่นผ่านนะครับน้องๆ
แล้วทำไมพี่เลใจร้ายขนาดนี้พี่เล
ขอโทษทีน้อง
ครับพี่เลใจร้ายมากครับ
โทษทีครับน้องชายพี่ โทษทีครับน้อง ไปไหนหมดแล้ววะ ไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้ว มาเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วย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  เล่นด้วยคนเล่นด้วยคนเล่นด้วยคนแตก แตกโหย อย่าไปเลยเสียเวลามาตึกใหม่ดีกว่า มาตึกใหม่ดีกว่ามาตึกใหม่ดีกว่า
เอ๊ะแฮะ ทุกเม็ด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 
มาตึกใหม่ดีกว่าถ้าไป market อะมาตึกใหม่ดีกว่า
ได้หนึ่งได้ไหมนั่นแหละ
ไปไหนแล้ววะ คนไปไหนหมดวะ นั่นไง ปั๊บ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 โอ้โหเฮียวิ่งไม่ดูเฮียอะไรเลย
แตกเลย
เฮ้ยเป็นไรน้อง
ไหนเลยอยู่ไหนเลยอยู่ไหน
โอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ทุกเม็ด
เอาแตกโอ้โห เป็นเฮียอะไรอะ เป็นเฮียอะไรอะ
เลยอยู่ไหนเลยอยู่ไหน
อยู่ตึกใหม่
เอา เลเหรอเล
อย่าขอโทษขอโทษ
เลหนีอย่างเดียวเลยเล
ขอโทษได้ไหม เกมช่วยหน่อยเกม
ใช่ ใช่เลยที่พี่เจียวบอกว่าอะไรเนี่ยไอซื้อข้าวไปให้สาวหน้าบ้านด้วยเนี่ย
อะไรนะพูดมาอีกทีที่ไม่ได้ยิน
ใช่อันนี้ใช่เลยที่พี่เจียวบอกว่าซื้อข้าวไปให้สาวหน้าบ้านด้วยเนี่ย
ไม่รู้ได้ไงวะ
อ๋อ
เอาดีๆมันรู้ได้ไงเนี่ย
ไอที่ อะไรคิดไอ
มันแบบ เรื่องลือเกินอ่ะพี่
เนี่ยบอกเงียบแล้วก็ตื่นเช้ามาไอไม่หลับไม่นอนเช้ามาไปหาแฟนไปเนี่ยใช่ป่ะ
โอ้ย เฮ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย
อ่ะ
มันรู้ได้ไงเนี่ย
<laughs>
อันนี้หมอนี่มันร้ายนะ
ผมรู้มันแหละผมรู้แหละผมมีแชทด้วยตอนขับรถไปหาแฟนอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย
<laughs>
เชี่ย ร้ายกาจ ร้ายกาจอย่างนี้ขอยิงหนักๆหน่อยอย่างเงี้ยแม่ง มีแชทด้วยโอ้โห ตอนเช้าไม่หลับไม่นอนขี่รถไปหาแฟนแม่งรู้ได้ไงวะ เฮ้ยหลายกาด มาดิโอ้ยเยอะเยอะไปเฮียเยอะไป เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอาดิยิงแม่งดิ แยก เอาแม่งดิเอาแม่งดิ แตกหูระเบิด หืมระเบิดระเบิดบุม ไอ้88 9ไอ้898มึงรู้อะไรอีกมั้งวะ
โอ้รู้เยอะอะพี่
มึงรู้ไหนมึงรู้อะไรอีกมึงบอกมึงดูดิ
ไม่บอกบอกไม่ได้
โอ้ มันจะรู้เยอะไปแล้วนะ ตอนเช้าไม่หลับไม่นอนขับรถไปหาแฟนแม่งรู้ได้ไงวะ เอาดิ ผมดูอย่าลืมนะตามรีมาได้โปรโมชั่น1,000นะคนเดียว เอาค่าปิดปากแม่งดิรู้เยอะกูแตก
<laughs> ไม่ได้ปิดแล้วเดี๋ยว
ประมาณนี้นะดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อีกตาหนึ่งแล้วกัน ขออีกตาหนึ่ง ผมรู้สึกว่า10 นาทีมันน้อยไปขออีกตาหนึ่ง ขออีกตาหนึ่งเลย10 นาทีแม่งรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเกินไป ขอหน่วยอีกตาหนึ่งงั้นอะ มา
เป็น double kill
มึงรู้ได้ไงวะไอ้
triple kill อยากรู้ว่าถามพี่เกียร์ดิ
โอ้ย เดี๋ยวแม่งต้องฆ่าปิดปากละ ปุ๊บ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 ดูดูดูดอยแม่งก็ดู ปุ๊บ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  เป่าเต็มละฮะ ดูดไว้จ้าดูดไว้จ้า มึงอยู่ไหนวะกูจะฆ่ามึง
อยู่หน้าพี่ไง โอ้ย
แตก รู้เยอะไงกูต้องฆ่าปิดปากกันหน่อย เยอะอย่างนี้ต้องฆ่าปิดปากซะหน่อย โอ้ยโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว มันเอาซองอะไรมาเล่นว่ายิงไม่เข้าเลย ก็ยิงเข้าอยู่นะ โอ้แตกไอ้เชี่ยซองยิงโคตรแรง เฮ้ยน้องค่อยๆคุยกันน้อง น้องน้องน้องอย่าทำร้ายเลยน้องน้องอย่าทำร้ายเลยเลยขอโทษ มาดีเจอกูอ้อม
เอีย
มาดีโลตี้บาโล โอ้ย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 โดนโดนโดน แตก ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว นะขอยาขอโทษนะขอยา
ไม่ได้ตีกับนายพี่เว้ย ไม่ได้ตีบ้าง
มาดิเพื่อนกูมาแล้วมาดิ เพื่อนกูมาแล้วมาดิ
หลัง
แตก เอาดิ เอาดิยิงมันยิงมัน อ้อมอ้อมอ้อม อย่างนี้อ้อม
อย่าลืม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 
อย่าลุมเลยน้องอย่าลุมเลยน้อง แตก
ข้างล่าง อะไรวะ
ไปไหนแล้ววะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เสียงมันอยู่ข้างหน้าเลย
ไม่ผมรอผมหายตัวอยู่
แม่งหายไปไหนแล้ววะ ไอ้8898แม่งหายไปไหนแล้ววะ นี่ไง
แค่หนึ่งหนึ่งกับผมไม่ว่า
มาดิ
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
มาดิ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 
ไปหนึ่งไปหนึ่งทำไมก่อนทำไมก่อนเฮ้ยเฮ้ยใครจะเข้ามาอีกอ่ะ
มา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  หลบหลบหลบเดี๋ยวฆ่าเอง โอ้ยเชียสูสีวะ กูไม่ได้เดินเลยสูสีเลย ยืนนิ่งยิงเลยสูสีกันเลย สูสีจ้าสูสีจ้าเอ้ยใครยืนนิ่ง
เอาละ
แตกโหสมองแล้ว โหสมองแล้ว ชิดเสิร์นดูดีจังเลย แตก ไม่รอดไม่รอดไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด แตกอีกหนึ่ง แต่ตัวท้ายมึงมอบดิมึงมอบดิ มอบดิไงเมื่อตายอยู่แล้วมอบดิ นาคอสมอบนาคอสมอบนาคอสนาคอสมอบ
จะ
เชียนครมันเหนียวไปไหนวะ หลัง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  แตก
บนข้างบนข้างบน
เอาดิ
อย่ามาเลย
จะไปไหน ยิงตัวฟรีก่อน
ไป1-1ได้ไหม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 
ไม่ได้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 ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้แชทหลุด
แตก โอ้ย เป้าหมายข้างหน้าหนึ่งตัว ไอพีทไอพีทฆ่าไอพีทดิ ไอพีทเองจะไปไหน น้องชายเริฟ น้องชายเริฟจะไปไหน
หาลมจี้ไว้หาลมจี้ไว้
จะไปไหนน้องชายเลิฟ แม่งไม่ตาย นี่ดูนี่ดู เอาโทรศัพท์มาทำอะไรตู้เย็น เอาโทรศัพท์มาทำอะไรตู้เย็น มา ว่ามันตายยากตายเย็นยังไงเนี่ยตาย
มาเก็ตมาเก็ตเลย
แม่ง ประมาณนี้แล้วกันคนดูใครอยากตามเลมาเล่นนะคนดูลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับบอสซีบอสซีนะครับคนดู ประมาณนี้ประมาณนี้ไป